สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสุยบ่ใจเด้อพี่น้อง
ยามมื้อเช้าง่วงมันหลายก็ย้าน
อันมื้อนี้ก็สอนเพิ่นขับรถอีกแล้วนี่เอ้ายายอันนี้มาหยังมาทางพี่มาทางพี่ค่อยๆเหยียบคาดไว้นำเอาเอา
เอ้ย
เหยียบคาดเหยียบเบรก เอาเอา
เหยียบคาดกับเบรกนำกันเลยบ่
เออก็พยายามคอยแตะแตะแตะคาดเข้าคุ้งแล้วก็แตะเบรก เอาเอามายังนี่จอดดู จอดเหยียบเบรกเหยียบคาด ปลดปลดก่อนปลดก่อนปลดเหล็กก่อน
สิไปไส ปลดไปทางไหนตักตัก
ดึงมาพ่อพระเออ
สิไปแหย่ทางไหน โอ้
เอาไป
ไปอยู่เพื่อน เฮาไปซื้อซี่ไปซื้อหน่อไม้ เขาจะยังขายอยู่หน่อไม้นะ เขาจะขายโลนะใด
สมเพิ่นมาพะแยไข่มดแดงครับ
สี่สิบบาทบ่
เอาเอามันเป็นเอามันไปนั่นมดแดงเราเด้อนั่นน่ะ
เอาไปใส่ห้างหมูแดงไว้เฮ้ย
โอ้ยทางเขาเจ้า เออวิทย์อยู่แต่ว่า
เดี๋ยวเจอ เฮ้ย
เออ
เจ้าครับเป็นยัง
กระลงทำหมดครับแล้วก็
อืม เอามายังบ่
มามารถใหญ่มารถ
ไปป้าได้ป้าขาดได้
มารถ ไปดิพี่น้องมื้อนี้ก็ สอนสาวซุยเพิ่นขับรถไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็
หยุดซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ย่านเพิ่นว่า
ยังยังย่านเอามือละเล็กละหน่อยไปเนาะเฮาบ่พาเอาไปใส่ดอกรถก็อยู่กับเฮาอยู่
แปลว่า
เป็นเป็นมื้อนี้มื้อหน้าก็ยังบ่สายค่อยเรียนไปหั้นแหละ
ครับนะครับเข้าไปแล้วมันสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องคันคันขับแห้งมันก็ปวดขาหรือว่าปวด แขนเนี่ยแหละสั่นบ่ใจสิเจ็บแอวบ่พี่น้องเวลาขับรถเมื่อวานเนี่ยจนหลุดบ่อยากขึ้นพี่น้อง มันแปลว่าเฮาเฮาใส่เวลาเฮาใส่ขาจึงมันเจ็บพี่น้องเอ้ย
อืม
มันขับไปไกลๆแฮงก็เจ็บพี่น้อง บางคนบอกว่าขับรถบ่เมื่อยได้บ่แม่นได้พี่น้องเมื่อย ผู้บ่เป็นรถน่ะเขาเขาเจ้าบ่ฮู้ ว่ามันเมื่อยหรือบ่เมื่อย มันมันมันสิเป็นแบบว่าเฮาเจ็บ เบิดแขนขาเนี่ยครับไปไกลแฮงก็เจ็บพี่น้องเลย เราไปไกลๆเล็กๆน้อยๆมันยังเจ็บแล้ว แต่ว่าบ้านโดยซ้อนให้เพิ่นขับแล้วเพิ่นว่าบาดเพิ่นไข้แน่ก็ซ้อนเพิ่นพี่น้อง
ช้อนก็เฮายังบ่ได้พิถีพิถันคักดอกพี่น้องเอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอ บ่ได้บ่ได้ฟ้าวนะพี่น้อง เรียนไปมื้อละเล็กละน้อยมันก็หากสิเป็นเองเนาะ
ก็กดโหมดช้าได้นี่คันกดโหมดไวนะว่าเร่งไวกว่านี้
เออก็เอาซ่าแหล้วเนาะคนเรียนให้เพิ่นสิเอาไว
คันโหมดธรรมดามันก็บ่ไวยังไวเติบแหน่น้อยนึง
มันพาข้อยแล่นเลยไปสิแนวใด เฮาก็เนาะยังบ่ทันถนัดเลย
คือโค้งอะไรเขาก็จับเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคาดของลอย
น่ะ ฮะ พาไปซื้อ ปลามันบ่ทันตื่น มันคือเกินคาราเบลเถอะวะ เข้าไปบ่แหละ ยายแป้ก็ไปหมดแหละ มึงยังบ่ตื่นอยู่ติ บ่ มาฮอดห้านอาเตมาป่วนสร้างละบาดนี้อยากได้หมุนไปละบาดนี้อ้าวนี่หมุนนี่ครับ เพิ่นเอารถออกค่ะพี่น้อง เออโตโตมีตาไว้อยู่นี่บ่เฮ้ย บ่ได้ไปฝากเฮือนไผแล้วบ่ ไว้นี่ก็ดีคือกันแล้วมันก็กว้างก็ใหญ่อยู่ ป้าโถรถมึงไปถือยังสีห้อยยังไงนะ ล่มห้องไปได้นะ อืมแล้วผ้าคันนี่ล่มนะ รถนั่งจุดถลอกปอกเปลือกเบิด ก็เลยเสียโสมสลดมึง ใช้นางพาไป ชื้อหน่อไม้พี่น้อง ปะ สีเอากระขุเก็บให้เล่านะกระทั่งนะเฮ้ย เอาใช่เจ้าจะปิดเลย สัญญาณบ่ปิดโอ้ย
ไล่ก็ไปแก้แล้วมันบ่บ่มีอัน
แม่น
ไม้
อืม
แก้แล้วบ่เห็นว่า มันก็
บ่อนเขาเจ้าขายหน่อไม้พี่น้อง เป็นหน่อไม้อัน กินทั้งแล้งทั้งพ่นใส่ผุ่นพร้อมรดน้ำ
เออก็เดี๋ยวมันออกตามเหงาบ่แม่นเนาะ
อืมมันออกอยู่ปลายมัน
อืม ตามเหงาแล้วยามฝน แม่ เฮาบ่ได้
ยามนี้นี่ออกอยู่ปลาย แล้วออกมาเฮ้ยแล้วสิเกาะนะ ผู้ใดผู้ มีแต่อันยาวๆอ้ายทางน่ะ ก้อนน่ะผู้ สุลุสงหลองอยู่สองอันผู้
โอ้ยต้นแค่นั้น
มันปลูกเป็นแล้วก็ได้เงินตลอดแล้งตลอดฝน
บางคนเขาก็ยังมาซื้อ
บ่ อืม พุ่นน่ะผู้ยังมีให้ยาวเซยขนาดขายคู่มื้อพี่น้องเอ้ย
นะบ่เห็นเนาะ
โอ้คันถามพอเนี่ยพอได้ได้เด้
ตื่นมามาดูหมูเขาเจ้าก็เป็นเท่าไหร่เป็นร้อยเป็นพันหมูก็เดะจักหมูจักหน่อไม้มีขายทุกอย่าง
เดินปลูกเนาะ
อืม
เดินปลูกครับ
ไอ้น้องเดียวกันนี่แหละครับเลยมันอยู่อัน
มาฮอดเฮือนล่ะพี่น้องซื้อหน่อไม้ไปหนึ่งโลห้าสิบบาท เลยไปเอาน้ำเลยพี่น้องเอ้ยไผมาเขียนใส่เยินเด่นบักแหล่แล้วนี่
เนี่ย
หน้ารถกูน่ะ
เป็นยัง
มาเขียนเยินเยินเย็นเย็น
แม่นบ่แหละ
โอ้ย
จักตุกเบิดเท่าไรนี่เฮ้ยไปเอาเองนี่
ร้อยบาท
เบิดร้อยบาทป่ะเนี่ย
ปกติร้อยร้อยห้าสิบบาท
อืมรุดลื่นกันนะ
เออร้อยบาทว่าขอกระตุกเขาเพิ่มกระตุกเขาเบิดเขาในเงินแต่ก่อนไปซื้อกระตุกมาเพิ่มเลยแล้วเสือเศร้าด้วยเสือสามเศร้าตุกมาไว้ทุกบอกยำขอบอีกไหมไหนแล้ว
คนเข่งหม้อกับแม่นอลีคนเข่งสมหว่าอลีท่านี่ก็ตูดมาให้เข่งทางท่านี่ก็หิวลงมา
มีจังหวะ
อืม
ไปปั่นนี่เขาไปนะ
ไปไสไปโรงหมอต่อกู้ยแกงหน่อไม้เขาได้สินะ
ไปต่อเออ
ได้กันเดี๋ยวนะ
หน้าตัวอาจะไปน้ำหรือเจ้า
โอ้ยขออาบได้เด้อ
มีแต่แนวเนาะโอ้ย
เอาเด้อตัว ถ้าผมแห้ง
ตื่นยามมื้อเช้ามาแอะมันอยู่ไสเลยนะตายได้จังหวะถิ่มลูกเขาใส่อู่เบิกไปยิกมันก่อนโอ้ยใส่หมวกอีกบ่ฮะโอ้ยเล่นผู้เดียว <laughs> ใจเจ้าเบิกมันนอนดูมันเห็นยังอันนี้นะ <laughs> ไอ้ยังก็เป็นตาสั่งตาชะเลเชเล่นอีอันนี้ตายจะเป็นคนเชเล่นนะนี่บ่พ่อกับแม่คือจะว่าบ่ได้เชเล่นปะนี่
อันนางอะไร
นี่คือแม่
อันหัวหนาวๆอันนาง
ไปเล่นจบตีนตัวเองคนนี้เรื่องๆ <laughs> อย่าเฮ็ดข่อยสิเล่นจบตีนข่อยบ่ได้ต้องการให้เจ้ามาเอาเออ อย่าเฮ็ดข่อยยุ้มศพตีนหั่นเด้นะ
ขาหักนะลูก
บ่ฮักมันออกกำลังกายอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดบ่มักให้ไผมาหยอก
หอมบ่ได้ก็สิหายดอก
อืมข้อยสิอยู่กับศพตีน
เนาะ
หมวกอะนะไผก็มาใส่มัน
แปด
มึงบ่หมวกแหลนี่
<laughs>
ตู้เอามากก็บอกหัวมันยาวพวก
อิหยังอันน่ะอิหยังคือจับตีนเฮ็ดท่านั้นอยู่
สเปดเว้ย
บ่หนาวอ่ะ หือบ่หนาวบ่ลูก อีหลาบ่หนาวอ่ะหมวกอาวเพิ่น ใส่ก็ใส่คนบ่ถือ
<laughs> อย่าเฮ็ดกับมันนะใจมันสิหายยามันอยู่จั่งซี้แหละ <laughs>
ต้มไข่แล้ว เอาละ
ต้มไก่หั่นแหละ
นี่มึงกินว่าปลากูหรือเปล่า ต้มไก่กูน่ะ
เอาอยู่
โอ้ เดี๋ยวนี้ลงมือแล้วได คือเดียวนี่
<laughs>
บ้าองบากได้ใช่เจ้า
ล้างมือ
สะเลว โอ้เดี๋ยวนี้มึงคิดลิอาจสิตีกูติ
โอ้ย
โอ้ยอีงงซอยแหน่เอ้าแหลตีซอยแหน่ อ้า
เห็นบ่พี่บ่า เห็นบ่ ซื้อน้ำอีนางมาไว้อยู่
นานมาเฮ็ดให้มันหายแล้วจากไปน่ะ
หายอีช่างดี นี่
เอาออกในมอน <laughs> มูนมอนก็บ่ได้ถือหัวถือพี่ชัง
เฮ้ย โอ้ยปชนะมาเลย ไอ้อัตปะทู ถึงใจโอ้ย ไป
แหน่ <laughs> ก็เฮ็ดหยังกับมันแหละ
โอ้
น่ะ
ทูทู
อีแม่มันบ่ทันนอนบ่แม่
อาจารย์ปะทู
กลัวให้มันหลับซะแหละ
เอ้ย โอ้ย
อีหยังบาดนี้
เจ็บคอเลย
ใช่ลูกใช่ใช่ใช่เอ้ยเราบ่ได้มูนมอนบ่คำคำชิงๆอะคำชิงๆใช่ลูก
โอ้ย
อยากลูกบ่
เดี๋ยวลุกนี่ครับเป็นจังซี่ ปฏิปฏิปฏิไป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 
เห็นปาก อีแม่มันเห็นปากเลยป่ะบักแหล่ไปสวนแล้วป่ะ ใช่บักแหล่จังซี่